กูอยากรู้ว่ามึงซ่อนผู้หญิงไว้ในห้องใช่ไหม
ไม่มี สวัสดีทุกคนนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับผมช่วงนี้ก็ใกล้จะช่วงปีใหม่แล้วแล้วทีเนี้ยบริษัทผมเนี่ยเป็นบริษัทที่ดูแลพนักงานดีมากครับ มึงอย่าออกสื่อเยอะดิมึงก็อห่อหมกไปกับกูหน่อยว่าดูแลดีอ่ะคือผมกล้าพูดเลยครับทุกคนว่าดีอันดับต้นๆของประเทศไทยนะ ไอ้สัตว์คนตัดแม่งก็คงทำเหมือนมึงอ่ะ ตอนเนี้ยครับวันที่เราถ่ายกันอยู่ตอนเนี้ยเป็นแบบช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยมันจะเป็นช่วงธันวาคมวันนี้ครับทุกคนผมก็เลยมีนโยบายที่จะมาแจกโบนัสกับพนักงานที่นิสัยดี
ก่อนจะโบนัสอะจ่ายเงินเดือนก่อนที่ฉัน
ไอออนเรื่องมึงต้องออกสื่อก็ได้แต่มึงต้องฟังก่อนโบนัสอ่ะมันเหมาะกับพนักงานที่ดีเว้ยไม่เหมาะกับพนักงานที่แบบไม่เอาส้นตีนอะไรเลยอ่ะผมบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดในชีวิตก็คือการโกหกเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็เลย เราจะมาทดสอบกันครับว่าพนักงานออนเนี่ยเป็นพนักงานที่ซื่อสัตย์ไหม
กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทที่ซื่อสัตย์ไหม
เอามึงจะถามกูด้วยใช่ไหมน้องๆครับพี่หน้าตาเหมือนคนขี้โกหกตรงไหนน้องๆคอมเมนต์บอกพี่หน่อย
สัตว์ด้วย ก็มาดิค่ะ กูสวยไหมแค่นั้นแหละอะลองตอบมานี่ หนักโกหกแล้วเห็นปะ
ยังเลย เอางี้งั้นเอางี้ดีกว่าก็คือว่าเดี๋ยวเราจะถามคำถามกันถ้าเกิดใครตอบโกหกคนนั้นเสีย500 บาทเอากล้าปะล่ะ
ก็มาดิครับ
มาดิ5 ข้อ 2,500 กูมี
เอาดิ
3,000 เหลือ500กินข้าวสิ้นเดือนพอดี
กูยืมมึงก่อน
แล้วยูเล่นทำส้นตีนเลยไอออนเราจะเล่นกันทั้งหมด5 ข้อนะโอเคป่ะใครเริ่มก่อน
อ่ะ มึงเริ่มก่อน
กูมีคำถามถามมึงเยอะบอกเลยคนอย่างมึงอะโดนกูแน่มาคำถามแบบเบเบ้ก่อนดีกว่าเคยแบบตื่นเช้ามาแล้วแบบดมปากตัวเองป่ะมึงเคยป่ะแบบตื่นแบบลืมตาจากที่นอนปุ๊บแล้วแบบ ออนกลิ่นปากเราก็ใช้ได้นะเนี่ยหอมเหมือนกันนี่หว่าเคยป่ะ
ไม่เคย
เธอมึงต้องตอแหลวะ
เอ้ยไม่ได้ตอแหลกูพูดจริงไม่เคย
ทุกคนครับทุกคนเชื่อไหมดู
ใครก็จะทำแบบนั้นวะ
โกหก โกหก
เฮ้ยคิดเห็นป้าบอกแล้วว่าไม่เคยใครก็จะไปทำแบบนั้น
กูไงกูทำเป็ดก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยมึงกำลัง
สกปรก สกปรกมาก
social harassment กูเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเนี่ย ต่อไปใครต่อไปกูเหรอ
ต่อไปตามมึงคำถามที่หนึ่งคำถามแบบน่ารักน่ารักคิ้วๆ
น่ารักน่ารักพอ
ขอถามบอสว่า
ว่า
ห้องนี้นอกจากอีฉันที่เป็นพนักงานของคุณมีใครเคยย่างก้าวเข้ามาอีกไหมที่ไม่ใช่ฉันที่เป็นผู้หญิงมีไหม
ไม่ว่าแค่ทำคลิปต้องทำขนาดนี้เลยวะเพื่อ500 บาทถ้าเป็นผู้หญิงนะอย่างมึงอะมีคิมันคิวเทไงคิวเทมาถ่ายที่ห้อง
พูดถึงว่าไม่ใช่แบบงานไงเป็นแบบผู้หญิงที่แบบมึงเรียกมา
มันจะมีได้ยังไง
อ่ะก็ตอบมันดิมีไม่มีอ่ะ
มันไม่มี ถามน้องๆน้องๆน้องๆคิดว่าพี่เป็ดเป็นคนอย่างนั้นเหรอครับไม่มีไม่มียังไงก็ไม่มีอ่ะเอาเด็กกดดิ
เอามาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวขอพูดกับน้องๆก่อนน้องๆครับอย่าไปเอาอะไรกับมากกับเครื่องนี้เลยนะครับมันเครื่องละ300 บาทเองนะครับน้องๆ
ก่อนพูดคือน้องนี่คือเป็นผู้ตัดสินที่ดีที่สุดในปัตตภีนี้เลย
มัน
คือน้องเป็นผู้ตัดสินที่แบบน่าเชื่อถือได้ที่สุดแล้ว
เรื่องนี้ใช่ไหมได้มีคำถามหนึ่งไว้ที่กูอยากรู้มานานแล้วถ้าเกิดมีคนให้เงินมึง10 ล้านบาทแล้วให้แบบมึงอะเลิกคบกับกูไปเลยคือแบบตัดเพื่อนกันเลยมึงจะเอาไหมแต่ว่าอันนี้กูไม่ถามนะเพราะว่าน่าจะเอาเป็น1 ล้านพอ
ไม่เลิกคบดิกูต้องคบมึงดิวะไอ้เหี้ยกูก็ต้องเลือกเพื่อนใครเขาจะไปเห็นแก่เงินมึงล้านหนึ่งใครเขาไม่เห็นแก่เงินหรอกบ้าเปล่า กูต้องเลือกเพื่อนไว้ก่อนดิจริงๆกูเลือกเพื่อนจริงๆกูเลือกเพื่อน เป็นไง
ขออันนี้ขอเสริมและถ้า10 ล้านบาทล่ะ ถ้า10 ล้านบาท
10 ล้านบาทกูก็เลือกมึงเพื่อน
เลิกกู
เออกูเลือกมึงมึงมีค่าที่สุดแล้วเพื่อนมึงมีค่าที่สุดในปัตตภีในชีวิตกูแล้วจริงๆ10 ล้านนี่คือแบบ กูเลือกมึงจริงๆมันก็ละ300มึงเชื่ออะไรมากวะไอ้เหี้ยมึงไม่เชื่ออะไรมากวะ
เหรอ เศร้าเลยว่ะ
อย่างน้อยมึงก็ไม่ได้มีค่าแค่ล้านเดียวนะเพื่อน
กลับบ้านไปอีสัตว์กลับบ้านไปเลย
ต่อไปคำถามกู
มา
อยากรู้ว่าเวลาแบบในรูป IG กูอะไรอย่างเงี้ยแบบที่กูลงแบบรูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมึงเคยแบบแอบดูมาแบบซูมแบบรูปบิกินี่กูอย่างเงี้ยแบบซูมแบบ
กูจะไปซูมทำไมวะมึงเห็นกูเป็นคนอย่างนั้นเหรอมึงทำไม
ไม่คือที่กูตั้งคำถามนี้เพราะอะไรรู้ปะ
เพราะว่า
กูเห็นเวลากูนั่งข้างมึงแล้วมึงชอบแบบซูมน้องๆอ่ะ
ไม่มี
มึงซูมอ่ะ
ไม่มี
กูก็เลยอยากรู้ว่ามึงอ่ะแอบซูมรูปกูหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่กูดูนี่เสื้อเขาแบบอ่านว่าอะไรอะไรอะไรเผื่อจะไปซื้อตาม
จะไปซื้อทำไมรูปที่มึงซูมเป็นบิกินี่อะ
ไม่ กินนี่ ไม่มีครับไม่มีผมบริสุทธิ์ใจแล้วทำใจสบายสบาย
อ่ะ โอเคซูมรูปกู
ไม่ซูมมัน
ได้ ไหนมึงเอามาดูดิ
บางก่อนบาง
ไหนดูดิไหนดูดิไหนดูดิถ้ามึงกดไลค์เนี่ยแปลว่าใช่แล้ว
กดไลค์กดไลค์เฉยๆไง
กดไลค์ก็แปลว่าดูโอ้โห
ก็กดไลค์ให้ทำไมอ่ะ
ทำไมมึงกดไลค์แต่รูปอะไรแบบนี้วะเพื่อน
ขึ้นนอนพอดีมันขึ้นนอน
ฮะ เนี่ยดูเด็กออนถ่ายชุดนอนไม่ไลค์ทำไมอ่ะ
มึงลงตอนกลางคืนกูทำงานอยู่มันไม่เห็นรูป
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูเลยทุกรูปเลยสักอะไรพอใจนะทุกคนครับอย่างที่บอกเครื่องละ300อย่าไปจริงจังอะไรกับมันมาก
ลมเสียเลยกู
กู 1,000 ของมึง500คำถามต่อไปเป็นคำถามที่กูอยากรู้แต่กูยังไม่เคยถามมึงคือมึงอะเคยถามกูว่ากูอะเคยใส่บ็อกเซอร์ซ้ำกันสุดกี่วัน
อืม
กูบอกว่า3วัน
อืม
กูอยากถามมึงกูอยากรู้ว่ามึงอะเคยแบบใส่กกนซ้ำไหมแบบ G-string ซ้ำอะไรเงี้ย
ไม่เคย
หรอ
คือเป็นคนที่แบบสะอาดมากกับเสื้อผ้าจริงๆอันนี้เรื่องจริง
กูสะอาดเสื้อตัวนี้กูใส่แค่2วันเอง
ว่าแล้วกินแปลกๆ <coughs> ไม่มีใครเขาจะใส่กางเกงใน2
มี
วันวะบ้าเปล่า
กูไง
คือมันไม่ คือมันแค่300 บาทก็หรอมึงซื้ออันแพงๆดิคือเป็นคนที่แบบสะอาดมากกับเสื้อผ้า
แม่ก็อยู่บ้านทำไมไม่ให้แม่ซักกางเกงในให้อะทำไมต้องใส่ซ้ำอะ
ไม่เคย
ทำไมต้องโกหกแค่บอกความจริงน้องๆครับพี่ใส่บ็อกเซอร์ซ้ำวัน 2-3 วันกูเปิดเผย ทำไมทุกครั้งที่มาหากูต้องหัวเหม็นวะกูไม่เข้าใจวะ
กูรู้มึงชอบมึงจะได้ชินกลิ่นไง
คือ มันเหม็
มึงติดกลิ่น
นแบบกูพยายามจะรีวิวน้องๆให้แบบน้องๆเข้าใจว่ากลิ่นหัวไอออนอ่ะมันกลิ่นอะไรคือผมบอกเลยครับว่าผมไอออนอ่ะตรงเนี้ยยังแบบไม่เหม็นมากแต่ว่าตรงเนี้ยหนังหัว
เอานะ
โคตรเหม็น
โอ้ยกูเจ็บหน้าโบท็อกกูแตก
ขนาดต่อไป
ในฐานะที่มึงลื้อโทรศัพท์กู กูขอถามมึงตรงๆเลยตรงนี้ว่าโดยที่กูจะไม่เข้าไปดูหรอกอยากรู้ว่ามึงมีเน็ตไอดอลแบบน้องๆแบบน่ารักน่ารักทักมาบ้างไหม
ว่า เน็ตไอดอล
เน็ตไอดอลแบบว่าพี่เป็ดคะพี่เป็ดขาอะไรอย่างเงี้ย
FC ครับ
เฮ้ยกูถามผิดปะวะกูต้องถามว่ามึงเคยทักน้องไปหรือเปล่า
ไม่เคยกูไม่เคยทักไม่ได้ดังขนาดนั้น
ว่างเปล่าเลยเหรอ
ไม่มี
มันจะไม่มีเลยเหรอ
เลยไม่มีเลยไม่มีคอนี้ชิวๆเลย
อย่าทำน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้องจริงๆเออน้องพังเลยเหี้ย
ไม่มีทุกคน
โอเค
ไม่มีฟังก่อน
โอเคจบเป็นคำถามต่อไป่
ไม ฟังก่อน
ไม่ต้องฟังอะไรทั้งนั้นอะไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นอะเอาคำถามต่อไปเลยหรือมึงอยากจะเปิดให้กูดูอะเอามึงเปิดให้กูดูเดี๋ยวอะ
คำถามต่อไปเลยเหรอ ไม่มีฟังมึงฟังกูอธิบายกันดิ ก็อาจจะมีแหละแต่แบบกูอาจจะไม่เห็นเพราะกูเป็นคนที่เล่นในจี
กูดูให้
ตอนนี้3-2นะครับมาคำถามต่อไปกูอยากรู้ว่าระหว่างกูกับคิวเทใครหล่อกว่ากัน
ต้องมึงดิวะมึงต้องหล่อดิเพื่อนกูเว้ยมึงต้องหล่ออยู่แล้วเพื่อนมึงสุดยอดอยู่แล้วจริงๆยูทูบเบอร์ไม่มีใครหล่อไปกว่ามึงละเว้ยจริงๆ
แค่แบบเครื่องไม่บอกกูยังสัมผัสได้ถึงความตอแหลเอาจริง
มึงเชื่อกู
เอาโอเค
มึงคือที่หนึ่งแล้วเพื่อนจริงๆไม่มีใครหล่อไปกว่ามึงแล้วจริงๆจริงๆ มึงเอาน้องไปทิ้งนี้
กลับบ้าน
น้องไม่โกหกอ่ะ
อ๋อนอนกลับบ้านไปอีสัตว์ไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้าละแอดฟอร์จีกูเลย
น้องไม่ค่อยสบายแหละ
มึงตอแหล
เฮ้ยคือมันจับได้จริงเหรอวะ
โอ้ยจริงอยู่ไอ้สัตว์ขนาดเนี้ยรีบเล่นให้จบดิเอาต่อไปมาถามมาจบไป
ในฐานะที่คำถามเมื่อกี้มึงก็คือไม่ซื่อสัตย์
โอ้โหแม่คนผู้ซื่อสัตย์แม่พนักงานดีเด่นยอดเยี่ยมเฮ้ยวันนี้กูเศร้าๆวะ รู้สึกไม่ค่อยตลกเลยวันนี้
ในฐานะที่เมื่อกี้มึงพูดโกหกกูอยากรู้ว่าไหนๆน้องเขาก็ทักมาแล้วอะแล้วมึงนัดกันไปเที่ยวหรือยัง
เป็นตุเป็นตาไอสัตว์ บอกเลยว่าไม่เคย
มึงตอบแบบละลายอะ
ไม่ได้ด่าก็ไม่เคย
มาไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยไปเที่ยวไม่เคยไปเที่ยว
ไม่เคยเที่ยวเลยกับคนที่ทักมาคือไม่เคยไปเที่ยวเลย
ไม่เค ยไปเที่ยวแล้วก็ไม่เคยชวนใครไม่เคยคุยกับใครเด็กดองไม่มี
คือไม่เคยไปเที่ยวแต่ว่าไปที่อื่น
ไม่เคยไปเที่ยวอะไรไม่เคยไปเลย น้องๆครับอย่าไปคิดมากอย่างที่บอกเครื่องละ300 บาทอย่าไปแบบซีเรียสนะครับดูเป็นสนุกสนุกพอว่าเครื่องพังเหรอ
มันไม่ได้แบบนิสัยมึงนะ
ต่อไปเนี่ยเป็นคำถามสุดท้ายแล้วครับของแต่ละคนนะครับก็เหลือถามกันอีกคนละข้อตอนนี้เนี่ยผมเล่นไป4รอบโกหกไป4ไอออนเล่นไป4โกหกไป3อันนี้ตัดสินอันนี้มีคนฝากถามมาเยอะกูอยากรู้ว่ากูอ่ะคือผู้ชายในอุดมคติของมึงใช่ไหม คิดนานจังไอสัตว์
แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนยังไงมึงก็คือผู้ชายในอุดมคติกูแล้วคือแบบทั้งสุภาพบุรุษใจดีซื่อสัตย์ไม่เคยพูดโกหกอะไรเลยไอดอลกูมากจริงๆ
เอาจริงว่าไม่ต้องเล่นผมก็รู้แล้วคุณเอาจริงป่ะไม่ต้องกดก็ได้
กดหน่อยกดหน่อยเกรงใจน้องจุ๋มจิ๋มนิดนึง มึงคือแบบ the best มากจริงๆถ้ากูจะมีผัวกูจะต้องมีแบบเป็นแบบมึงเลยเว้ยคือแบบว่าเป็นบรรทัดฐานของแบบพ่อของลูกกู
กลับบ้านไปไม่ต้องเอาเงินกูแล้วไปไปไกลส้นตีนกูไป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  อีกข้อหนึ่งไม่เล่นแหละเดี๋ยวกูให้500แล้วกลับบ้านไป
เล่นอีกข้อหนึ่งเล่นอีกข้อหนึ่งดิ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เล่นกับกูหน่อยเถอะ
ไม่เล่นไม่เล่น
ไหนๆก็ชวนกูเล่นตอนชวนกูเล่นก็มึงก็อยากจะชวนกูเล่นอะตอนแรกกูบอกไม่เอาไม่เอามึงก็อยากเล่นนะพอตอนนี้มึงแบบไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วอะ
บ่นเป็นตุเป็นตะพูดคนเดียวงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
กูอยากรู้ว่ามึงซ่อนผู้หญิงไว้ในห้องใช่ไหม
ไม่มี
มึงซ่อนผู้หญิงไว้ในห้องใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
เวลากูจะมาบางทีแบบไม่ต้องมาไม่ต้องมาทำไมไม่
ไม่มีไม่มีไม่มี ไอสัตว์ปิดคลิป